สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒิเพชรยนต์นะครับ ก็อยู่ในช่องของรถอัลติสมือ2นั่นเองนะครับ ก็พามารับชมอัลติสนะครับ ประจำปี 2025 นะ เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด จะบอกว่าปีนี้รถราคาดีและที่สำคัญคือมาเนี่ยเลขไมล์น้อยมากๆนะครับ อย่างเช่นคันนี้ทะเบียน 374 เป็น All New อัลติสโฉมใหม่ปี 19 เลขไมล์ใช้งานนะครับ เพียงแค่ 64,000 โลเท่านั้นเอง มาในราคาที่ค่อนข้างคุ้มมากๆครับ ปีนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 499,000 มือเดียวประวัติศูนย์นะครับ ย้ำนะว่ามือเดียวประวัติศูนย์และเป็นรถเกรด A น็อตไม่มีขยับ นะฮะ สวยราคาดีและที่สำคัญเอาไปผ่อนคุณผู้ชม ค่างวดนะ ดอกเบี้ยพิเศษผ่อน 7 ปีนะ ผ่อนชิลสุดเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 8,400 บาทเท่านั้นนะครับ กับตัวอัลติสโฉมใหม่แบบนี้ ขับดีทนทานดีไซน์สวยน่าใช้นะครับ ช่วงล่างดีนะ รับประกันเลยว่าได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ หากใครสนใจคันนี้นะรีบติดต่อมาเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ 091-027-2415 เดี๋ยวนี้ผมพามารับชมนะครับบอดี้โครงสร้างเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับ พาดูเหมือนเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยมาดูรถด้วยตัวเพื่อนๆเองนะครับ อันนี้คือป้ายสคบนะครับ ผมทุกคันนะใครเคยซื้อขายหรือว่าใครเคยดูคลิปผมไปบ่อยจะทราบดีว่าผมเนี่ยจะให้ดูป้ายสคบทุกคัน ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าผมจะขายบวกเกินราคานู่นนี่นั่นนะครับ ขายตามหลักเกณฑ์ของราคารถเขาเลยนะเขาขายอยู่ 499 ผมก็ขาย 499 นะครับ ผมไม่ได้ไปขาย 529 539 นะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจริงใจให้ดูทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดนะครับปี19ไมล์60,000รถมือเดียว ครบแบบนี้เลย นะ ส่วนรถมีตรงไหนน่าสนใจเดี๋ยวมาไล่ดูกันเลยคุณผู้ชมครับ เริ่มเลยนะ เรื่องของตัวครึ่งหน้าก่อน เราแบ่งครึ่งหน้ารถก่อน ทุกอย่างสัดส่วนนะครับ องศานะครับ ฝากระโปรงแก้มต่างๆ แนบเนียนสนิทกับตัวรถปกตินะครับ ช่องไฟเดิมๆ แล้วก็ในส่วนของตัว ไฟนะครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะมาเป็นแบบตัวโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะ สีสวยสีเต็ม 100% รับประกันนะครับ ลูกค้ามาเดินตรวจเดิน service ได้เลย นะครับ ขัดเคลือบสีให้ลูกค้าเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ ใครอยากหล่อไปติดตั้งในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่ล่างเพิ่มเติมก็ได้นะครับ คู่หนึ่งอยู่ที่ 1,095 บาท Shopee Lazada มีเยอะแยะเลยนะครับ อยากจะได้นะทักมาสอบถามปรึกษากับผมก่อนได้นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ แนะนำเพื่อนๆได้ก็แนะนำกันไปนะครับ ส่วนตัว body ตัวรถนะครับ ตัวถังนะ ดูได้เลยนะครับ เหลี่ยมสันมุมคมต่างๆนะครับ ค่อนข้างเป๊ะและก็คัดมาให้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับคันนี้เดี๋ยวต้องมีเอามาใส่ฝาครอบนะโตโยต้าตรงนี้หลุดไป นะครับ เดี๋ยวให้ช่างมาใส่ให้นะครับ เพราะรถอย่างที่ได้เรียนแจ้งว่ามันเพิ่งเข้ามา สังเกตได้เลยว่าล้อเนี่ยยังมีคราบน้ำคราบอะไรอยู่บ้างนะ ยางเนี่ยยังไม่ได้ทาน้ำยายางดำเลยนะยางขาวๆอยู่เลยนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยมันสวยก็เลยมาถ่ายให้ดูกัน เลขไมล์แค่60,000เอง ฉะนั้นแล้วใครหาอัลติสโฉมใหม่ เลขไมล์น้อยเนี่ยคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ 499,000 ย้ำให้อีกรอบหนึ่งเผื่อเพื่อนๆลืมนะครับ ส่วนตัวถังตัวรถ body ตัวรถบางๆเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในนิดนึงนะครับ แผงประตู นี่ฮะ ใสกริบ นะครับ ไม่มีเล็บน้องหมาน้องแมวนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนรอยช้ำแต่อย่างใด สภาพดี นะครับ ภายในครับนี่ฮะตะคงตะเข็บเม็ดอาร์คชัดเจนให้เห็นแบบนี้ แล้วดูครับ แผ่นเพจปี 19 น็อตประตูไม่ขยับสักจุดแน่นอน คัดมาให้แล้วนะครับเกรด A นะครับ ไม่ต้องห่วงนะของเรามีการตรวจสอบมากกว่า 274 รายการนะเห็นไหมเนี่ย พี่ๆตรวจรถนะครับจากบริษัทนอกนะครับ มาตรวจรถนะครับกว่า 274 รายการนะครับ ไม่ใช่คนในบริษัทตรวจกันเองนะคุณผู้ชมนะไม่ใช่ว่ามาเมคนะก็จะมีการมาตรวจแล้วก็ให้ดาวเลยว่ารถเราได้กี่ดาว นะครับ มาตรฐานแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ บริษัทเปิดมายาวนานถึง 24 ปี นะเนี่ยจะมีช่างนะจากบริษัทนี้นะ มาตรวจนะครับ อ่ะล้อหลังคุณผู้ชม สวยงามไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทนะครับ ได้ตัวดิสเบรก4ล้อไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนด้านท้ายนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับ นี่เลย นะไฟท้ายยังใสๆอยู่ ตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์แล้วก็กล้อง นะครับถอยนะครับ เพราะว่าเป็นตัว G ปกตินั่นเองนะครับ แต่ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะ เดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้วก็ราคาไม่เท่าไหร่นะครับ ด้านท้ายน็อตก็ไม่มีขยับนะครับ ที่เก็บของสัมภาระค่อนข้างกว้างนะครับ ตามสไตล์อัลติสนะรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ปีกด้านท้ายนะครับเดิมๆนะก้นเดิมๆซ้ายขวาสปอตเม็ดอาร์ครางน้ำชัดเจนเดิมนะครับ ส่วนท่านท้ายนะครับ เครื่องมือยางอะไหล่ประแจแม่แรงอยู่ครบสมบูรณ์เลย นะครับ ตัวซีลทางมะพร้าวต่างๆ มีให้เห็นชัดเจนของเดิมทุกอย่างทุกจุดทุกมุมไม่เคยติดแก๊สรับประกัน warranty นะครับ เช็คดูได้เลยนะฮะตรวจสอบได้หมดนะครับ ต่อมาด้านขวาตัวรถกันบ้างครับ เป็นไงคุณผู้ชมสีสวยนะเต็มๆแบบนี้เลย นะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังนะผมว่า นะครับ คือลูกค้าได้ไปเนี่ยไม่ต้องไปคอยไปเก็บงานไปซ่อมศูนย์ซ่อมสีตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ ไม่ต้องแล้ว นะครับใส่กริปเอาไปใช้หล่อๆเลยนะครับ ภายใน นี่ ฝั่งนี้ครับ แผงประตูสวยนะครับล็อกเด็กนะครับพลาสติกกิ๊บล็อกตรงนี้ไม่มีแตกไม่มีหักนะ ใช้งานปกติ นะครับ อ่ะนี่ฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์นะครับรอยคีบ robot อ่ะผมลืมเปิดให้ดูนะมีให้เห็นชัดเจนนะครับทุกอย่างจะเดิมสมบูรณ์หมดแอร์หลังก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ครับ นี่ นะนั่งท้ายไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับไม่ต้องกลัวว่าแอร์จะเย็นไม่ทั่วถึง นะคันนี้ตอบโจทย์นะครับ ด้านหน้าครับสติกเกอร์เดิมนะครับลูบไปเนี่ยไม่มีการแปะเทปทำสีแต่อย่างใดนะทุกอย่างของเดิม นะเบาะคู่หน้าครับเป็น two-tone นะปี 19 นะต้นปี นะเป็น two-tone แบบนี้ นะครับพวงมาลัยนะครับได้เป็นแบบ multifunction นะครับ สวยๆเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกันดีกว่าเนาะลูกค้า อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ผมเอากุญแจรถไว้ไหนเนาะ อึ๊บ อ่ะนี่กุญแจนะครับกุญแจของเขาจะเป็นแบบ keyless แล้วเรียบร้อยลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็เหยียบเบรกแล้วกด Engine Start หรือว่า Push Start ตรงนี้ไปได้เลย นะครับเลขไมล์หน้าปัดแสดงผลออกมาอยู่ที่ 64,000 โลนะครับไมล์เดิมแท้แน่นอนรับประกัน warranty นะพวกนี้มันเป็นรถใช้ในหน่วยงานที่ปลดประจำการมานะครับบางทีก็รถใช้ในประจำตำแหน่งบางทีก็รถใช้ในสำนักงานนะครับได้มาบางทีก็เป็นสำนักงานประปาบ้างนะ สำนักงานนายกบ้างนู่นนี่นั่นคือมาจากหลากหลายที่ นะครับ พวกนี้เขาจะมีการเช็ค service เข้าศูนย์ทุก 10,000 กิโลฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงว่ารถมันจะมีการกรอกลับกอนู่นนี่มามันไม่ใช่เหมือนรถบ้านนะครับที่ว่ากอแล้วก็มาขายเต็นท์นี่ครับอันนี้ไม่ต้องห่วง นะครับคันนี้รับประกัน warranty ให้เลยนะครับจอเครื่องเสียงมาตรฐานเดิมตัว G ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยเขาจะมีตัวบลูทูธให้แล้วเรียบร้อย นะครับลูกค้าก็สามารถเลือกเล่นกันได้เลยตามปกติ นี่นะมีบลูทูธ นี่นะ มีบลูทูธแล้วเรียบร้อยก็เชื่อมกับมือถือหรือสมาร์ทโฟนของท่านได้เลยนะครับ Air Auto นะแสดงผล LED เกียร์ออโต้ CVT ครบๆแบบนี้ นะครับ ไม่มีอะไรน่าห่วงนะภายในสวยใสเพราะว่าไมล์น้อยมาดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับปัจจัยสำคัญ นะครับ อ่ะนี่ฮะ น็อตนะครับประตูหน้านะฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับสไลด์ให้เห็นแบบนี้เลย นะรอย spot เม็ดอาร์คนะเหรียญบงเหรียญบารูระบายต่างๆกลมสวยนะครับสติกเกอร์นะครับ5จุดนะครับด้านหน้าเอาติดอยู่ครบสมบูรณ์ นะด้านขวาครับ ใสใสสวยสวยน็อตเน็ตนะครับ นะแก้มข้างด้านนองด้านในดูได้นะ คานหน้านะครับ ปั๊ม 3R 3L ดูนี่ นะครบๆนะครับน็อตเน็ตเดิมๆนะครับคานหน้าเดิมๆ ฝั่งซ้ายก็เดิมๆนะครับปั๊ม 1R 1A เห็นไหมครบเลย ครบๆนะครับ น้ำยา coolant นะแบตเตอรี่ของเหลวตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะทางเราดูแลให้หมดนะครับ 100%แน่นอนไม่ต้องห่วง นะครับ ได้ไปใช้งานนะครับ ไม่ต้องได้ไปซ่อมคุณผู้ชมนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะ สนใจอยากนี้นะอยากได้รถสวยๆแบบนี้ติดต่อหาผมวุฒิเพชรยนต์เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือ ย้ำราคาอีกรอบครับ All New Altis 1.6 นะครับ คันนี้ปี 2019 ราคา 499,000 นะครับ มาในราคาสุดพิเศษ 499,000 ผ่อนเริ่มต้น 8,300 บาทเท่านั้นนะครับ หากสนใจทักทายสอบถามพูดคุยที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมจะบอกว่าอัลติสไม่ได้มีเข้ามาแค่คัน 2 คันนะคือผมมีเติมเยอะมากคุณผู้ชมดู อ่ะก่อนจากลากันให้ดูนิดหนึ่งฮะเนี่ยอัลติสเป็นร้อยเลย นะ70-80 คันนะครับณตอนนี้ นะอันนี้ไม่รวมกับ อีกสาขาโกดัง2โกดัง3นะครับรถเยอะมาก ฉะนั้นแล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้รถ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีตัวเลือกนะครับคุณพี่แค่ติดต่อแล้วมาหาผม ผมมีตัวเลือกให้พี่เยอะมากนะถ้าไปบางที่อาจจะเจอตัวเลือกน้อยๆนะครับเจอแค่คัน 2 คันหรือว่า 3 คัน แต่มาหาผมผมมีให้ถึง 70 คัน เดินกันเป็นรองช้ำแน่นอนนะครับรับประกันให้เลยนะไปแล้ววันนี้ผมนะครับบุญเพชรยนต์นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ